Bomb, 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 dang a dang dang, ba ding a dong ding, blue moon, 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 blue moon, dip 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 dip, moon, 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 blue moon.
ที่นี่เนี่ยนะเขาเอาสถาปนิกกับคนที่แบบว่า landscape ที่จัดสวนเนี่ยคือเขาเอามาผนวกกันคือคุยกัน
ครับ
ต้นไม้จะไม่มีการตัดเพราะว่าต้นไม้ที่เนี่ยบางต้นเนี่ยเป็นร้อยปีอายุไงสถาปนิกก็ออกแบบทำยังไงที่จะหลบหลีกต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้เพื่อที่ให้ต้นไม้ต้นนั้นอยู่ไม่ต้องตัดทิ้ง
เออ เออ เออ
แล้วอาคารของเราก็จะโอบอุ้มไปด้วยแบบต้นไม้รอบข้าง แล้วเขาก็ออกแบบให้มีน้ำตกน้ำตกเห็นไหมแล้วเห็นว่าเป็นสีน้ำเงิน
อ๋อ ครับ
ก็เพราะว่าเป็นสีที่ให้ความรู้สึกแบบเย็นสบายชุ่มชื้น
ชุ่มชื้น มีน้ำมีต้นไม้มีสีชุ่มชื้น
ใช่ใช่แล้วถ้าไปสัมผัสใกล้ๆนะผนังเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนฟางอยู่ในนั้นอะเพราะว่าตอนที่ทาสีเนี่ยคือเอาฟางลงไปผสมในนั้น
อ๋อ
แล้วก็ทาลงไปที่ผนังก็จะมี texture คือเอาความเป็นธรรมชาติมาผสม
เดินทางมาไกลๆเนี่ยมันต้องมานวดแบบนี
ไม่คือเข้าใจ้ป่ะเราไม่ชอบไม่ใครมาแตะเนื้อต้องตัวเรา
เขาเขานวดเดี๋ยวเขาเอาผ้าคลุมไม่โดนเนื้อลองลองดูนี่นี่เขาเพิ่งเปิดใหม่แล้วดีมาก
โอ้ยไปไปไปเข้าเข้าไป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 
ไป จัดให้ตัวท็อปตัวท็อปเอาละค่ะตอนนี้นะคะ NOTTO กับแทคก็อยู่กันที่นี่เลยคูสปานะคะที่นี่เนี่ยก็อย่าง
ดูชื่อคูสปา
อืม
เพิ่งเปิดแท็ก
แท็ก
อืม
หน้านิดนึงไหมคือดูท่าทางเคลิ้ม
อืมไม่ชอบไม่ชอบ
เออนิดหนึ่งอ่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ถนัดไม่ถนัด
เพราะว่าเขาเขาก็บอกว่าเขาอยากจะไปทำกิจกรรมเยอะแยะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะเลย
คือมันจะพูดถึงกิจกรรมที่เขาเซอร์ไพรส์ไงคือจะมีหมุนเวียนบางทีมาเนี่ยมากันเป็นครอบครัวบางทีมาทำผ้าบาติกเขาสอนมีเรียนทำอาหารก็ยังมี
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
คือพูดง่ายๆว่าแบบเป็นอะไรที่ชุดก่อนมาโทรเช็คเลยบางทีแทนที่จะได้มาพักอย่างเดียวอาจจะได้แบบผ้าบาติกกลับไปที่เป็นฝีมือของตัวเองด้วย
อืม พูดเสร็จยังเนี่ยจะได้จะได้นวดตอนเนี่ยพูดเสร็จยัง
อ่าตอนนี้ก็มีมือมือนวดอีกคนหนึ่งมาไม่สปาที่นี่ขอพูดอีกนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูที่อื่นคือจะบอกว่าที่เนี่ยในห้องเนี่ยจะได้ได้ยินเสียงน้ำได้ยินไหม
อ่าอ่า ได้ยินได้ยินน้ำตกน้ำตก
เพราะว่าที่เนี่ย อ่าเขาจะเอาความเป็นธรรมชาติได้มาผสมผสานแท็กไม่ค่อยเพลินเนาะ
อืมเคลิ้มเคลิ้มไม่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 อุ๊ยทำงานโอ้ยทำงานดีกว่าเราต้องตั้งใจทำงาน
หนอต้องทำงาน
เออเราต้องตั้งใจทำงาน
วันนี้มีพี่เขานวดให้แล้วมีอีกคนนึงมาด้วยบอกจะนวดเป็น forehand
ไม่ไม่ เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้แบบโอเคมากเลยแบบตัวท็อปตัวท็อปตัวท็อป
ก็ใช่ ตัวท็อปตัวท็อปมาเดี๋ยวเริ่มนวดเริ่มนวดเลยนะเดี๋ยวเริ่มนวด
ตัวท็อปตัวท็อปเขาบอกว่าตัวท็อป เอาแล้วแล้วเขาบอกว่านวดนวดตั้งแต่หลังขึ้นมาขึ้นไปข้างบนเลยนะ
หลังขึ้นมาข้างบนเลยนะโอเค
เออเออตัวเขาบอกว่าตัวท็อปตัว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 นี้แรงตัวนี้แรงตัว
ตัวท็อป
ตัวนี้แรงโอเคได้
นี้มาแรง คือแบบ
เอา
คือแบบเป็นเป็นดาวเป็นดาวที่นี่แหละเออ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 
เป็นดาวมา เดี๋ยวเดี๋ยว forehand นวด forehand มาแล้วมาแล้วนะโอเค
อ่าบอกบอกเขาเออบอกเขานวด forehand อ่ะเออ
โอเค โอเค
เออ forehand เออโอ้โอ้โอ้เออเออเออหัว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 บอกบอกน้องเขาเบาก่อนเบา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 บอกน้องเขาเบาก่อน
เอาก็เอาก็ไหนบอกว่าบอกว่าเอาตั้งแต่ตั้งแต่หลังขึ้นหัวไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ ไม่ไม่บอกน้องเขาค่อยๆไม่ใช่ไม่ใช่หัวมาเลยค่อยๆค่อยๆก่อนเออค่อยๆบอกเขาหน่อยค่อยๆเออเออเออถูกต้องถูกต้องเออเออเออ
ก็บอกว่าเอาแบบว่าตัวแรงๆตัวแรงๆเอาค่อยๆก่อนใช่ป่ะ ได้
เอ้ยที่นี่ตอกเสาเข็มเขาที่ไหนเฮ้ยใครขึ้นบ้านใหม่เฮ้ย โอ้ย
เป็นยังไงบ้างอ่ะหลังจากที่ไปนวดแล้ว
จะบอกน้องโตกับท่านผู้ชมบอกว่าสบายมากและที่สำคัญเขามือนวดเบามากตอนแรกนะคือคือตัวไม่ท็อปเนี่ยนวดเบามากแต่พอได้ตัวท็อปเนี่ยอุ้ยเหมือนสับหมูอ่ะ
หรอ
เหมือนนวดนวดหมูนวดอะไรสักอย่าง
มันเป็นวิธีนวดแล้วชอบไหมล่ะมันแรงๆมันชอบไหมล่ะ
โอ้ยมันเจ็บเนาะแต่ใส่ป๊อกป๊อกป๊อกเนาะเจ็บโอ้เจ็บเนาะแต่แต่จริงเราชอบจริงด้วยบรรยากาศด้วยด้วยเสียงน้ำตกด้วยด้วยเสียงเพลงด้วยด้วยดอกไม้ด้วยทำให้ที่นี่มันเจ๋งมากอ่ะ
หรอเจ็บ คือ ใช่ก็เพราะว่าที่เนี่ยอย่างที่บอกก็คือขอย้ำว่าคอสไตล์ก็เป็นแบบ
สบายสบายอ่ะ ครับ
tropical contemporary คือเห็นไหมจะมีเสียงน้ำตกเนี่ยเพราะเขาเชื่อ
อืม มันเหมือนบำบัดนะบำบัด
ใช่เป็นการบำบัดบำบัดจิตบำบัดจิตแท็กอะ
เรา มันเสียงบำบัด
ไม่หมายถึงว่าบำบัดทุกคนเขาพูดผิดนิดเดียวคือบำบัดให้รู้สึกใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ พูดเหมือนคนที่ทุบหัวเมื่อกี้เลย เธอหรือเปล่า ไม่ใช่โอเคไม่ใช่คือจบไม่ใช่คือไม่ใช่สาธุขอให้ใหญ่ได้เจอได้เจอขอให้เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงสาธุ เอ้านี่
present ภูมิใจเสนอห้องนี้แท็ก
เออ
ห้องอาหาร
แต่ว่าเราดูบรรยากาศเหมือนที่เราไปถ่ายรูปเหมือนที่ ในตัวเมืองเลยอะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเพราะนี่เป็นศิลปะ
เฮ้ย
คือ
นี่นี่เขาเอาพื้นจากที่นู่นมาเลยเหรอ
ถูกถูกถูกต้องเลยนี่มีอะไรถามอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรง
จาน จานสวัสดี
อ่าวัดหวัดดีหวัดดี
เนี่ย มาไงเนี่ย
ที่นี่เนี่ยศรีพันวาเนี่ยเขาคือเขาเรียกว่า เอา มันเป็นงานศิลปะที่มีมาคู่กับจังหวัดภูเก็ตเขาเนี่ยแหละคือศิลปะแบบชิโนโปรตุกีสลายดอกที่เห็นแท็กนี่คือเห็นกันที่เห็นกันในเมืองเนี่ย
เออ
ก็คือเขาเอามาใช้ในนี้ใช
อ๋อทำขึ้นมา ทำขึ้น่มาด้วยผสมผสานกัน
นะสวยไงสวยงามมะ
โอ้สวยงามโต
ก็นี่แหละที่แท็กไปถ่ายรูปมาในเมืองอะที่ศรีพันวาเขาก็มี
โอ
คือเขาไม่ทิ้งความเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมืองเก่าอะเป็นความเป็นภูเก็ตเฮ้ย
้ อย่าจับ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวเดี๋ยวราคาตกเดี๋ยวราคาตกฉันจับได้
เอาแล้วทำไมแกจับแล้วทำไมแกจับได้อะ โอ้โห
เดี๋ยวราคาตก
นี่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  ลายที่โต๊ะแกะสลัก
อันนี้เป็นลายศิลปะนะ
อ่านี่คือดอกพุธดอกพุธ
ดอกพุธบ้านเราเนี่ย
ที่เป็น อ่าดอกพุธนี่ก็เป็นสัญ <laughs> สัญลักษณ์
อ๋อ
ของของของภูของภูเก็ต
ของโต๊ะ อ๋อ
ก็คือศรีพันวาเนี่ยเขาหยิบความเป็นเอกลักษณ์ของภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตเนี่ย
อ๋อนั่ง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 โอ้สบายสบาย
มาอยู่ที่นี่เลยเป็นไงแล้วดูเป็นไง
โอ้น่ามาเอาคนที่เรารักมาดินเนอร์นะมากินคงกินข้าวมาได้หมดอะ
โอ้ ก็เคยมาแล้วนี่ อ่ะไม่ว่ากัน
อืม
นะ
จริงๆวันนี้นะคะ
ก็อย่างที่บอกก็คือเราได้ไปเที่ยวในเมืองกันมาแล้ว
ครับเอาอย่างแรกคือแท็กไปถ่ายรูปไปถ่ายวิวไปถ่ายบ้านเมืองของภูเก็ตเขา
ใช่ แต่เขานี่ไม่ค่อยอิ่มเอมเท่าไหร่นะ คือแท็กอยากไปถ่ายรูปบ้านเมือง ส่วนเขาอยากไปเป็นนางแบบ
อืม
แต่ก็ช่างภาพก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเขาเท่าไหร่เลย
ผมขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ใช่มืออาชีพนะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นมืออาชีพเนี่ยรับรองว่าได้ภาพสวยอย่างแน่นอนครับเชื่อผมเลยฮะ
อันนี้ confirm
เขาขอฝากเหมือนกันคือสำหรับใครที่จะมาเป็นแบบว่าอยากจะมาได้เป็นเป็นเป็นนางแบบว่าง่ายๆนะคะอยากจะถ่ายรูปกับตึกสวยๆแบบศิลปะแบบนี้เนี่ย
อืม อ่า อ่าคนเดียวมาคนเดียวมาคนเดียว
จบสินี่อยู่อย่างนี้สิ
อ่า
อย่างมาตัวเองก็ไม่ไม่ได้ช่วยเขาเลยก็อยากให้แบบว่าแพ็คกันมาเข้าขากันนิดนึงนะคะให้เอาช่างภาพส่วนตัวมาเลย
ครับ อืม อืม
นะอย่างตัวเองก็ควรจะปรับจูนเพื่อเขาบ้างอะไรบ้าง
ต้องปรับจูนเนาะ
อืมถ่ายมาเห็นนี้บ้างขาบ้างไม่ได้เรื่องแท็กอย่างที่บอกก็คือถือว่าเป็นทริปที่
อืม ครับ
เขาเรียกว่าสมบูรณ์มากแต่มันจะไม่สมบูรณ์ถ้าขาดที่นี่มันเป็นความพิเศษที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้เพราะว่าบริเวณของศรีพันวาสถานที่เนี่ยคือเป็นบริเวณของดีที่สุดของแหลมพันวา
อืม ใช่ครับ
ทุกห้องพักของที่นี่นะคะคือจะมีเป็น พูลวิลล่าคือมีสระว่ายน้ำแล้วเห็นวิวรอบด้านไม่ว่าจะเป็นห้องไหนอะไรยังไงคือจะมีวิวสระคือจะเห็นทะเลรอบด้านหมดเลยคือเป็นความสุดยอดจริงๆ
อืม ครับ และที่สำคัญที่เรายืนถ่ายรายการอยู่ตรงนี้ครับเราสามารถมองออกนอกทะเลได้เลยนะโตโตะและมีกงมีเกาะมีโอ้โหสวยงามจริง
อืม ใช่คือสวยงามมากๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือต้องขอขอบคุณทางศรีพันวามากๆเลยที่ทำให้ทาง
โอ้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆขอบคุณมากครับ
Notto แท็กแล้วก็ทางทีมงาน Friend Trip นะคะได้มาพักผ่อนเนี่ยในคืนนี้แหละเราจะได้พักผ่อนกันที่นี่นะคะถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยจริงๆต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจริงขอบคุณงามๆมากๆค่ะ
ครับ ใช่ โอ้ขอบคุณมากครับรับรองว่าทริปครั้งนี้จะเป็นทริปแห่งความทรงจำของผมแน่นอนครับ
ใช่ก็ถือว่าครั้งหนึ่งได้เราได้มีโอกาสได้พักในรีสอร์ทที่ติดอันดับโลกอีกอย่างหนึ่งคือเนื่องในวันแม่
ครับ เรื่องในวันแม่
ใช่ไหมคะ ฝากเอาไว้เป็น long weekend ยาวๆเลยเผื่อว่าดูในวันนี้ สิบสองสิงหาเนี่ยนะคะ
อืม พาแม่มาเที่ยวเลย
อ่าพาแม่มาปีมงปีใหม่โทรมาจองกันได้เลยที่นี่นะคะอย่างที่บอก
ครับ และที่สำคัญเราต้องขอบคุณนี่ด้วย
โอเคเราต้องขอขอบคุณนะคะเออสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะที่ทำให้วันนี้เนี่ยเราได้มีทริปเป็นทริป
ครับ
วี ไอ พี จริงๆ
โอ้โหสุดยอดครับ
นะคะบางกอกแอร์เวย์ทุกคนน่ารักมากนะคะแล้วก็โอ้โห
โอ้น่ารักจริงน่ารักจริง
บินมาแบบว่าด้วยความสุขสบายใจเหมือนที่ดูแลทั้งแบบทั้งที่สุวรรณภูมิจนถึงที่นี่คือสุดยอดมากจริงๆค่ะ
ใช่ ครับผมอ่ะพบกันใหม่กับเราสองคนนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทางททบห้าแห่งนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะในวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้านะคะ
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็คงต้องลากันไปแล้วล่ะ
ลากันไปละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดจริงๆ